น้องอิงดูปฏิทินอะไรนะหนุ่มมาขอดูปฏิทินหน่อย มันตรงกันนะ
ปฏิทินกับอันนี้ก่อนแล้วก็
วันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันที่4
ไหนสี่อยู่ตรงไหนสี่ วันที่สี่วันที่เท่าไหร่ถึงจะลอยกระทงนะวันที่เท่าไหร่ วันที่ห้าวันที่ห้าแล้วยังเหลืออีกกี่วันถึงจะลอยกระทง
5 3 วัน 3 วัน 3 วัน
ไหนนะนับให้หมามาดูหน่อยหมามาอยากรู้
1 2 3
หนึ่งสองสาม
1 2 3
หนึ่งสองสามอ๋อ ก็คือวันนี้วันนี้ใช่ไหม
ใช่วันนี้
วันนี้วันที่สี่ใช่ไหมแล้ววันนี้ก็คือลอยกระทงถูกไหม
4
เนี่ยตัวเองรู้ใช่ไหมลอยกระทงแล้วจากวันที่สี่นี้ยังเหลืออีก3 วันก็คือนับอย่างนี้ใช่ไหมหนึ่งสองสามแล้วก็ค่อยลอยกระทงถูกไหม อ๋อ
อันนี้วันพระด้วย
จริง อ๋อเป็นวันพระด้วยอ๋อยังอีก3 วันถึงจะลอยกระทงเนาะ
ลอยกระทงเราจะทำกระทงให้สวยเลย
อ๋อแล้ววัน
เราจะทำบอก เราจะทำจากใบบัว
อ๋อทำจากใบบัวเหรอ
จะได้สีชมพู
ใบบัวทำจากใบบัวสีชมพูเอ๊ะใบบัวมันสีชมพูหรือสีเขียว
สีชมพู
สีชมพูไอ้นั้นมันกลีบบัวหรือเปล่าไม้กำลังดูปฏิทินหมาไหมดูไม่ถูกอยู่เลยเนี่ย
สีชมพู
อ๋อมันดูปฏิทินอ๋อวันที่สี่ วันที่11วันที่18แล้วก็วันที่ 5 แล้วค่อยไปวันที่ห้า
ใน มาม่าในวันเกิดของน้องในวันเกิดของน้อง
เดือนมิถุนาวันเกิดของน้องอันนี้เดือนมิถุนายนเดือนหกอันนี้มันเดือน11ก็ต้องรอไปอีก ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ไหมต้องรอไปอีกอ่ะอดทนได้ไหมอดทนได้ไหม
ได้
โอเคโอเคโอเคนะโอเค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 
มาม่าถ่ายคลิปน้องรู้